มีคำถามจากทางบ้านครับ
ว่า
จากทางบ้านนะครับถามว่าเงินเดือนสสพอใช้ไหมฮะ
เออ สงสัยนะเพราะว่าเราต้องถามสองมุมเพราะว่ามีคนชอบพูดเยอะว่าเฮ้ยเป็นสสก็ค่อยช่วยทำงานให้มันคุ้มกับเงินภาษีประชาชนหน่อย
ครับ เออใช่
เราก็เลยถามอีกมุมหนึ่งว่าเงินสสนี่พอใช้ไหมฮะ
พอใช้ไหมฮะ
คือก่อนมาเป็นสสเนี่ยเราก็จะหาเงินได้ประมาณนี้อยู่แล้วเผลอๆมากกว่านี้ด้วย <laughs> อันนี้ถ้าพูดแต่มุมนึงเนาะแล้วเราไม่ต้องแบกภาระความคาดหวังได้เท่าแบบเท่าสสแต่ทีนี้ส
อื ม ครับ อืม
อ่า
สเนี่ยมันจะมีงานคืองานในสภาส่วนหนึ่งแล้วก็งานในพื้นที่แล้วก็ดูแล
ครับ
ทีมงานอย่างที่บอกว่าเงินเดือนผู้ช่วยสสอ่ะ
อืม
15,000 เองนะคะ
ผู้ช่วยอ๋อโอเค
15,000 <laughs> มันน้อยมากเราก็ต้องดูแล
อ่าฮะ
support ในเรื่องอื่นๆก้าวไกลเองเนี่ยเราไม่ได้มี งบประมาณในการทำพื้นที่ส่วนตัวในสสเขต
ครับ
เราก็ต้องใช้วิธีการแบบให้ทีมงานทำนั่นทำนี่ทำเสื้อทำสติกเกอร์เพื่อมาจัดการค่าออฟฟิศค่าในการแบบ
อ่า
น้ำไฟ
อืม
หรือลงพื้นที่ค่าน้ำมันค่ากินค่าอาหารของแต่ละคน
อืม ฮะ
อาสาสมัครที่มาช่วยงานอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้มีเงินมากมายไป support เขาแต่เรา support ในเรื่องของแบบอาหารการกินได้หรืออาจจะมีแบบบางส่วนที่เราต้องดูแลทีมงานของเราด้วยเหมือนกัน
อืม อืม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  ฮะ
แต่อย่างที่บอกว่าสสถ้าทำหน้าที่ของสสจริงๆเนี่ยแต่ว่า100,000อยู่ทำได้แหละ
อืม
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเราไปทำหน้าที่ที่มันนอกเหนือจากสสไงอย่างที่บอกถ้าเราจะต้องไปติดโซลาร์เซลล์เราจะต้องไปพ่นยุง
อ๋อ
อืมอืม
เราจะต้องไปหลอกท่อเราจะต้องไปงานศพใส่ซองนั่นนี่
อืม
อืม
แจมเคยถามรุ่นพี่สสที่เป็นพรรคอื่นนะ
ฮะ ครับ
ว่าพี่ทำพื้นที่กันพี่ใช้เงินประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
อืม
เพราะเงินสมันแสนกว่าบาทเขาบอกว่าโอ้ 3-4 แสนบางทีก็ครึ่งล้าน เพราะเขาบอกว่าแค่ใส่ซองงานศพพี่ก็หมดไปหลายแสนแล้วน้อง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยื
อ
อ๋อ
ม
ก็ถามว่าใส่ซองงานศพเขาบอกว่าถ้ามันแบบวันหนึ่งกี่ศพกี่วัดอะไรเงี้ยเขาจะต้อง standby เอาไว้
อืม
แบบใส่ทีนึงบางทีแบบ 200,000 ไม่พอเลยต่อเดือน
อืม
โอ
ไหน้จะงานสงกรานต์งานวันเด็กงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำหน้าที่สสจริงๆนะทำงานในสภาลงพื้นที่บ้างอะไรเงี้ยตามสภาทั่วไปเนี่ยแต่ว่า100,000เนี่ยพอแต่ถ้าสสที่เป็นแบบภาพจำในอดีตอะ
อืม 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 อืม
ยังไงก็ไม่พอค่ะมันก็เกิดคำถามต่อว่าแล้วเอาเงินมาจากไหนใช่ไหมพี่
อืม ใช่ใช่สิครับมันก็จะงงๆกันหน่อยนะฮะ
<laughs> แจมก็เลยแบบแล้วจะเอาเงินจากไหนอะไรเงี้ยก็เลยพยายามอ้องมีหน้าที่ในการอธิบายประชาชนเลยค่ะว่า
อืม
เงินเดือนสสเราอ่ะมันมีแค่นี้จริงๆแล้วก็ถ้าจะต้องทำตามที่เขาคาดหวังจริงๆเนี่ย เราอาจจะต้องแบบหาเงินด้วยวิธีการอื่นอ่ะซึ่งตอนที่ประชุมตอนที่อบรมสสเนี่ยที่ประชุมเขาพูดชัดเลยว่าตอนที่คุณสมัครสสอ่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าเงินเดือนได้เท่าไหร่ใช่ไหม
อืม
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 คุณก็ต้องใช้เท่าที่มีให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
เราก็ต้องพยายามอธิบายประชาชนแล้วว่า อันไหนทำได้ทำไม่ได้ติดตรงไหน
อืม
เพราะไม่งั้นอาจจะกลายเป็นว่าคนเป็นสสต้องรวย
อืม
อืม
ต้องมีเงินมาก่อน
อืม
อืม
ต้องเป็นพ่อพระนะพี่เราจะเปย์เดือนละ500,000 โดยที่
อืมอืม
เราไม่คาดหวังอะไรเลยอ่ะ
อืม
อืม
มันเกิดคำถามอยู่แล้วว่าการที่คุณเปย์ไปเดือนละ500,000 600,000เนี่ยโดยที่นอกเหนือจากเงินเดือนนะแล้ว
อืม
คุณต้องการอะไรกลับมาหรือเปล่า
อืม
แล้วมันก็นอกเหนือจากการทำงานด้วยนะหมายถึงนอกเหนือจากหน้าที่ที่ถูกเขียนไว้อะ
ใช่ค่ะ จากหน้าที่จริงๆ
อืม
อืม
เมื่อวาน
พอแปลสรุปแปลว่าพอ
พอ
แปลว่าพอถ้าทำเฉพาะตามหน้าที่แปล
มุม
ครับ
ว่าพอ